สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง สวนธัญรัตน์และปริชาจ้าพ้อกันอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาเก็บบักแข้งจ้าหมากแข้ง หรือมะเขือพวง มื้อนี้สิพาซุปหมากแข้งจ้า ซุปใส่ปลาทูจ้าพี่น้อง หมากแข้งปลูกไว้ในบ้านนี่แหละจ้า จ้าดกดกหมากแข้ง มีต้นเดียว สูงสูง แต่ก็ได้อั่นกินได้เรื่อยๆ มีกินเรื่อยๆจ้าพี่น้อง กินบ่ทันก็สิซุปจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า เดี๋ยวเก็บหมากแข้งกันจ้า สิพาไปซุปอันหมากแข้งใส่ปลาทูจ้ามื้อนี้ เป็นหมากแข้งไร่น้ำจ้า รัดปลูกไว้ ได้กินตลอดปีจ้า หลังจากเราได้หมากแข้งมาแล้วจ้าพี่น้องเราก็สินำหมากแข้งไปต้มจ้า หมากแข้งกับปลาทูจ้า ต้นน้อยๆก็ได้หลายอยู่เด้อจ้า ได้ซุปหนึ่งพอดี ตั้งหม้อใส่น้ำตั้งไฟแล้วจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจ้า สีข้นๆแหน่จักหน่อยน้ำปลาร้าจ้า เกลือจักหน่อย ตามด้วยปลาทูจ้าพี่น้อง หมักแข้งเฮาล่ะ รอสุกจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องบ่ต้องต้มเละเด้อจ้า ต้มเละมันบ่แซ่บจ้า ต้มให้หมักแข้งสุกพอดีจ้า ตักออกจากหม้อพักไว้ให้เย็นจ้า ส่วนหมักแข้งนี่เราก็สิเอาก้าง เอาก้านมันออกเด้อจ้า แล้วก็ปลาทูก็สิเอาไปแกะแต่เนื้อจ้าพี่น้อง แกะแล้วแล้วจ้า คั่วนั้นหมากแข้งแกะบ่เบิดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า กินได้คือกันจ้า มีประโยชน์จ้า ต่อไปก็นำหอมแดงกับกระเทียมมาคั่วจ้า มื้อนี้เราสิใส่พริกป่นเด้อจ้า พร้อมแล้วก็สิมาซุปกันจ้าพี่น้อง ก็สิมีอั่น หอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วจ้ามาตำ ตามด้วยปลาทูแกะจ้า ปลาทูแหลกเราก็ใส่หมากแข้งจ้าพี่น้อง มะเขือพวง ตำให้เข้ากันจ้า ปรุงรสจ้าพี่น้อง พริกป่นจ้า พริกของร้านเผ็ดเด้อจ้า ผงนัว น้ำปลาร้าต้มจ้า ที่เราต้มปลาทูล่ะ ถ้าผู้ใดมักแห้งๆก็บ่ต้องใส่หลายจ้าพี่น้อง หยอดน้ำปลาร้าจักหน้อยจ้า ตามด้วยต้นหอม แล้วก็อันผักหอมเปรย์จ้ะพี่น้อง ผักอีหยังล่ะฮึภาษาไทย ผักชีโอผักชีใบเลื่อย คนอีสานเอิ้นอ่าผักหอมเปรย์จ้า หรือผู้ใดสิใส่อันผักชีก็ได้เด้อจ้าต้นหอมผักชีก็ได้ แต่รัฐว่าผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์มันสิเข้ากันกับประเภทซุปบักเขือซุปหมักแข้งจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง ซิมรสพอดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานจ้าพร้อมเสิร์ฟ แล้วล่ะจ้ากับข้าวเช้า เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า สิหอมหมักแข้งจ้า พาเก็บผักไปกินกับซุปหมักแข้งจ้าพี่น้อง นี่ ผักชีล้อม กับบักถั่วบักถั่วเก็บมาแต่หน้าบ้านจ้าปลูกไว้หน้าบ้าน นี่เด้อจ้าปลูกใส่กระถางง่ายๆ แซ่บจ้ากินกับอันซุปกินกับลาบ ผักชีล้อมหรือผักลืมผัว ปลูกง่ายคักจ้าแล้วก็มีผักกะแยงจ้า ผักกะแยงทันงาม ปลูกใส่กระถางบัวจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า รัดว่าแซ่บกว่าซุปบักเขือจ้าพี่น้องเพราะว่าบักเขือมันเละ หมักแข้งมันสิมีความหอมของหมักแข้งเด้อจ้าพี่น้อง แล้วมันสิเข้ากันกับปลาทูจ้า พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า หมักแข้งอันนำตลาดก็บ่แพงจ้าสิบบาทยี่สิบบาทก็พอซุปจ้าพี่น้อง ถ้ากินครอบครัวหนึ่งก็ซุปใส่ปลาทูสองตัวสามตัว ต้นทุนบ่พอร้อยจ้า เมนูประหยัดจ้าพี่น้องแต่ว่าแซ่บ คุยกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้าแล้วก็กับผักสดกับบักแตง ของเราสิกินกับบักถั่วจ้าบักถั่วเราปลูกไว้หน้าบ้านกับผักลืมผัว ผักลืมผัวหรือผักอัน ชีล้อมก็งามงามปลูกใส่กระถาง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเมนูง่ายๆของคนอีสาน เฮ็ดง่ายคัก ส่ำนี้ก็แล้วคาบข้าวจ้า คลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง เสือไปกินหม่องเฮ็ดงานคือเก่าละจ้ากับข้าวเช้ามื้อนี้ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัฐนำในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง สิได้หาคลิปดีๆมาให้เบิ่งจ้า หาเมนูอัน กับข้าวหลากหลายแปลกๆมาลงให้เบิ่ง ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าล่ะจ้า ร่ำๆรวยๆสุขคน ขอให้ถูกหวย สุขคนจ้า งวดอันสิฮอด สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า สวัสดีจ้า